ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ที่รอบเจดีย์องค์เจดีย์ชเวดากองที่ เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ มีพรม ปูอยู่นะครับ พรมนี้นี่ไม่ได้ปูเพื่อความหรูหรานะครับ แต่ว่าใครที่ไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากองช่วงหน้าฝนอย่างที่เห็น หลายคนเขาต้องกางร่มอยู่นี่นะครับ ก็คือพื้นที่เป็นพื้นหินอ่อนเนี่ย รอบองค์เจดีย์เนี่ยมันจะลื่นนะครับ แล้วก็ลื่นเอาง่ายๆ มีญาติโยมหลายท่านเนี่ยล้มคว่ำ ขมำหงายมาแล้วทั้งไทยไม่ใช่ทั้งพม่าแล้วก็ทั้งต่างชาตินะครับ ฉะนั้นเนี่ยทางวัดเขาก็เลยเอาพรมตรงนี้เนี่ยครับเป็นพรมกันลื่นนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ตรงบริการตรงพรมนี้นะครับ แล้วเดินให้ระวังครับลื่นง่ายมาก